ต้นโกสนขายดีประจำเดือนนี้ครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีอะไรกันบ้างครับนะที่ขายดีดีฮะนะแล้วก็อยากส่งต่อให้กับท่านครับนะวันนี้มาดูกันครับว่าต้นโกสนต้นไหนที่ขายดีครับผมนะนี่ฮะตอนนี้ครับผมนะมาแรงแซงทางโค้งครับแผ่นดินทองครับสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ครับในราคาเพียงหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับผมนะนี่แผ่นดินทองครับผมนะมาแรงมากครับนะเป็นไม้ขายดีประจำเดือนกันเลยทีเดียวครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะ ยูโรป้าครับพี่น้องครับนะยูโรป้านี่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับผมนี่ขายดีขายดีมากครับสำหรับยูโรป้าครับพี่น้องครับนะสามารถเลี้ยงออกแดดได้นะครับผมนะค่อยๆออกแดดทีละหน่อยทีละหน่อยยูโรป้าทนแดดครับพี่น้องครับนะตามด้วยต้นนี้ครับ เศรษฐีจอมทองครับผมนะต้นนี้ฮะนี่สวยๆแบบนี้ครับป๊อปฟอร์มมันใหญ่สีมันสวยครับพี่น้องครับพร้อมที่จะไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้เลยครับสำหรับเศรษฐีจอมทองครับผมเป็นไม้ขายดีอีกตัวหนึ่งครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ นี่ฮะ
พรหมลิขิต
พรหมลิขิตครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับนะสีกำลังมาครับผมต้นนี้พรหมลิขิตครับผมอ่ะนี่ไม้ขายดีประจำเดือนครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะ
เพชรอำนาจ
เพชรอำนาจครับใบใหญ่ๆกลมๆครับผมนะสำหรับเพชรอำนาจนะนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับเพชรอำนาจครับผมนะ อ่ะมีใครรับต้นไหนครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมตามด้วยต้นนี้ครับ
เพชรมงคล
เพชรมงคลครับผมฮะนี่อ่ะต้นนี้เพชรมงคลครับนะสวยๆแบบนี้ครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสำหรับเพชรมงคลครับผมนะ
แดงแดงเพชร เพชร
ต้นนี้เพชรพังงาครับผมนะสีแดงแบบนี้ครับสำหรับเพชรพังงาครับสูงมากเลยทีเดียวครับประมาณสี่สิบห้าเซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวนี่ฮะเพชรพังงาครับผมนะฟอร์มสวยมากครับ
พัง
แล้วต้นนี้ครับพี่น้องครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับนี่อ่ะต้นนี้
งามเจริญ
งามเจริญครับผมนะนี่แดงฮะนะเหมือนที่บอกครับให้สังเกตยอดนะฮะว่าสีของเราจะกัดสีหรือไม่ครับไม้ของเราจะกัดสีหรือไม่ครับผมนะให้ดูที่ยอดครับถ้ายอดออกมาเป็นสีเขียวเหลืองแบบนี้ครับแสดงว่าเขาจะแดงให้คุณแบบนี้ครับแล้วจะแดงได้กว่านี้อีกครับผมนะแต่ถ้าน้องออกมาเป็นสีเขียวครับนะเขียวปิดปีไม่มีเหลืองผสมครับน้องหิวแสงครับพี่น้องครับขยับเขาหาแสงสักหน่อยครับผมนะเพื่อให้เขาออกยอดใหม่มาเป็นยอดเขียวเหลืองแบบนี้ครับผมนะแต่ถ้าหากครับผมเอาเขาไปวางแล้วพี่น้องครับ แสงเยอะเกินไปสังเกตยังไงฮะใบจะปกลงครับผมนะอย่างนั้นแสดงว่าแสงเยอะเกินไปต้องขยับเข้ามาหน่อยครับผมนะอ่ะต้นนี้งามเจริญครับผมนะจัดไปฮะ นะอ่ะต้นต่อไปครับ นี่ฮะ รวยไม่หยุดครับผม รวยไม่หยุดนะสวยๆแบบนี้ครับ นี่อ่ะมีใครรับรวยไม่หยุดก็เอาไปได้เลยครับผมนะต้นนี้สวยงามจริงๆครับรวยไม่หยุดครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ
เจริญมงคล
เจริญมงคลครับผมนี่อ่ะมีใครรับเจริญมงคลก็ ต้นนี้ไปเลยฮะเจริญมงคลครับนี่สวยๆนะใหญ่ด้วยนะและสีงดงามกันเลยทีเดียวสำหรับเจริญมงคลครับผม นะโอ้ต้นนี้สูงมากเลยทีเดียวฮะเศรษฐีจอมทองครับ
ออมทอง
เออเศรษฐีออมทองฮะนะออมทองครับผมต้นนี้ฮะนะไม้สวยๆแบบนี้ฮะดูครับสูงมากนะ ประมาณเกือบห้าสิบเซนนะฮะต้นนี้นะ สูงถึงขนาดนี้พี่น้องครับนะแล้วฟอร์มสวยเลยทีเดียวฮะ ตามด้วยต้นนี้ครับ
หยาดมณี
หยาดมณีครับผม หยาดมณีครับนี่อ้าวสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยฮะห้อยลงเป็นระยะแบบนี้หยาดมณีนี่ก็เหมือนกันครับฝึกออกแดดได้ไวเลยทีเดียวครับผมนะและตามด้วยต้นนี้ฮะ
ทองระย้า
ทองระยะครับผมนะสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ครับนะเขาจะกัดสีเป็นสีเหลืองพี่น้องครับมาคู่กับต้นนี้ฮะ
สร้อยระย้า
สร้อยระยะครับผมนะสองกระถางฮะนะแบบ two in one ไปเลยทีเดียวครับนะเอาสองกระถางไปเลยพี่น้องครับนะความเหมือนที่แตกต่างครับห้อยลงมาเป็นระยะเหมือนกันครับผมนะแต่ความสวยนั้น นี่ฮะดูเอาเองครับพี่น้องครับนะสีเหลืองครับสีชมพูครับผมนะนี่เอา two in one ไปเลยเอาสองไปเลยพี่น้องครับนะหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับมีปลายทางนะฮะตามด้วยต้นนี้ครับสายรุ้งสยามครับนี่สายรุ้งสยามสายรุ้งสยามนี่ออกแดดได้เลยครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับอยากให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มครับตัดได้เลยฮะนะแล้วแตกได้ไวครับสำหรับสายรุ้งสยามครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ
บุษริน
บุษรินครับผมต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับบุษรินครับนะอ่ะใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับบุษรินครับผมนะยิ่งกัดสีก็ยิ่งแดงฮะเป็นใบไม้ใบกลมครับผม นะตามด้วยต้นนี้โอ้ตะมุตะมิสามารถไปวางบนที่ทำงานได้บนโต๊ะที่ทำงานได้เลยครับต้นนี้นะหากระถางสวยๆเป็นเซรามิกครับพี่น้องครับแล้วคุณเห็นไหมสีเหลืองทองแบบนี้ครับแค่แสงไฟนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องอ้าวต้นนี้ครับกวักทองคำครับผมนะสวยงามแบบนี้เอาไปได้เลยครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ อ่ะตามด้วยต้นนี้ครับ รัศมีจันทร์ครับผมรัศมีจันทร์ฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะเนี่ยรัศมีจันทร์ครับ นะสวยมากเลยนะต้นนี้นะรัศมีจันทร์ครับผม นี่แหละ
ปิ่นแก้ว
ปิ่นแก้วครับผมแหมหาชื่อไม่เจอฮะลืมชื่อไม้เยอะเกินนะนะนี่ก็ไม้แพงอีกตัวหนึ่งครับผมให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะเอาไปเลยครับปิ่นแก้วครับนะจัดส่งฟรีครับ นี่ต้นนี้ครับ
ไอยเรศ
ไอยาเรศครับผมนะยิ่งกระสียิ่งเหลืองครับแหม ยิ่งโตพี่น้องเหลืองงามมากเลยทีเดียวครับไอยาเรศฮะนะเอาไปได้เลยครับสำหรับไอยาเรศครับผม แล้วต้นนี้ครับสีสง่าครับนะสวยๆแบบนี้ครับกำลังแตกกิ่งแตกยอดเลยทีเดียวสีสง่าครับผมต้นนี้ใครรับก็สีสง่าครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ นี่ต้นนี้ครับท่าช้างครับไม้โตไวฮะนะแล้วสีสดใสแบบนี้ครับสีชมพูกันเลยทีเดียวครับผมนะท่าช้างครับนี่อ่ะมีใครรับก็เอาไปครับผม
หลักชัย
ต้นนี้มีชื่อว่าหลักชัยครับนี่ฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับนะแล้วโตสวยมากครับสำหรับหลักชัยครับผมนะอ่ะต่างหูชาววังมาครับ นะต่างหูชาววังตอนนี้สวยๆงั้นเลยฮะนะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนี่ต่างหูชาววังครับผมนะนี่ก็ออกแดดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนะแล้วค่อยๆออกแดดนะพี่น้องนะพอนายหัวบอกออกแดดได้ไปถึงออกแดดเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องฝึกเขานะเพราะเราเลี้ยงใต้สแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาครับผมนะอ้าวต้นต่อไปครับผม นี่ต้นนี้ครับ
ลูกปิ่น
ลูกปิ่นทองครับผมนะนี่จากหนึ่งร้อยเก้าสิบให้ไปในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับในกระถางแปดนิ้วกันเลยทีเดียวสำหรับลูกปิ่นทองครับผมนะสวยๆแบบนี้ออกแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะลูกปิ่นทองครับ นี่ฮะเจ้าโลกฮะเจ้าโลกสีบางกลางครับต้นนี้ฮะนะหนึ่งห้าศูนย์ครับจัดส่งฟรีครับในกระถางแปดนิ้วครับผมนะสวยๆแบบนี้ยิ่งกระสียิ่งเป็นสีชมพูเลยทีเดียวและต้นนี้ครับพิเศษสุดฮะนะนี่นายหัวชอบมากเลยนะ สวยแบบนี้ครับนะอยากให้ครับพี่น้องนะจากหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับต้นนี้
อินเดีย
อินเดียแดงครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับสำหรับอินเดียแดงครับผมนะวันนี้ครับใครอยากได้ต้นไหนครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ